สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมว่าที่ร้อยเอกปารพลตาปิง นายกเทศมนตรีตำบลต้นธง วันนี้จะได้นำเสนอซึ่งประเพณีลอยโขมด ประเพณีหนึ่งเดียวในล้านนา หนึ่งเดียวในโลก ซึ่งตำบลต้นธงได้จัดประเพณีนี้ขึ้นมาเป็นครั้งที่เก้าแล้วในปีนี้ ทุกปีนะครับก็ได้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างชาติต่างภาษาได้มาท่องเที่ยวกันนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับต่างชาติที่มา บางคนก็ไม่รู้จักภาษาไทยอย่างถ่องแท้ และประวัติความเป็นมาของประเพณีลอยโขมดในปีนี้นะครับ ก็ได้น้องฮานอยหรือว่านางสาวอธิการปวนสิงห์นะครับ จะได้มาเป็นล่ามภาษาของเราในวันนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ I am Adikan Puan Singh, your host for Loy Khmot Festival twenty twenty-three.
ครับประเพณีลอยโขมดเป็นประประเพณีโบราณนะครับ ที่หายไปเป็นความต้องการของชุมชนนะครับ ในการรื้อฟื้นต้นทุนทางวัฒนธรรม ที่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ ของชาวตำบลต้นธงขึ้นมา
Loy Khmot Festival was forgotten ancient traditions, so Ton Thong community want to bring back this to become a cultural capital development and the local wisdom of Ton Thong populations.
โดยประเพณีลอยโขมดเป็นนวัตกรรมที่เกิดจากเวทีเสวนาต้นทุนทางวัฒนธรรมของชุมชน และประชาชนในพื้นที่ตำบลต้นธง รวมทั้งผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ด้วย
Loy Khmot Festival came from a forum called the Cultural Capital Development and the local wisdom of Ton Thong populations, working with community leader, local leader, and government sector in Ton Thong area.
ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับจังหวัดลำพูนได้มีนโยบายเกี่ยวกับการสร้างเมืองลำพูนให้เป็นนครแห่งทุนทางวัฒนธรรม
Back to twenty October twenty fourteen, Lamphun Provincial Administrative Organizations and Lamphun Province gave a policy about building Lamphun to be a city of culture.
เทศบาลตำบลต้นธงได้จัดเวทีเสวนาร่วมกับปราชญ์ชาวบ้าน ศูนย์วิจัยหริภุญชัย หน่วยงานในพื้นที่ผู้นำชุมชน และประชาชนในตำบลต้นธง ทุกช่วงวัย ทุกกลุ่ม ได้ระดมความคิดในการในการสืบค้นต้นทุนทางวัฒนธรรมชุมชนของตำบลต้นธงขึ้นมา ณ ศาลาท่าน้ำบริเวณท่าน้ำวัดกุลมัก
Ton Thong Municipality hold a meeting with local philosophers, Hariphunchai Research Center, government sector, local leader, and all ages population of Ton Thong. The participants are helping to brainstorm, giving in ideas about local cultural at waterfront pavilions of Wat Kulamak.
โดยที่ประชุมมีมติตกลงว่าตำบลต้นธงจะรื้อฟื้นประเพณีลอยโขมด ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีโบราณและเป็นต้นกำเนิดของประเพณีลอยกระทง เป็นวิถีชีวิตของชุมชนที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีต โดยเริ่มจัดงานประเพณีลอยโขมดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จวบจนปัจจุบัน
Agreement for the meeting was Tambon Ton Thong will bring back this Loi Khmot festival to community again.
ตำบลต้นธงมีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งทางด้านหัตถกรรม ประวัติศาสตร์ จารีตประเพณี วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นลานนา และยังคงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของตำบลต้นธง
Ton Thong is well known as multicultural, including handicraft, history, moral, traditions, cultures, and local Lanna wisdom, which are representing identity of Ton Thong.